สวัสดีครับ วันนี้น้องเมษานะครับ ได้มาเล่นทรายแม่เหล็กครับ ได้ชุดทรายแม่เหล็กมานะครับ เป็นอย่างนี้ เป็นทรายแม่เหล็กสีส้ม มีแบบพิมพ์เยอะแยะเลย แล้วก็มีที่ตักหนึ่งอัน มาเป็นกล่อง gift set เลยครับผม นี่เป็นกล่องดูกล่องนี้ แล้วก็มีที่สูบลม มีสูบลมกระบะลูก มีที่สูบลมน้องเมษาจะเล่นทรายนะครับไหนสัมภาษณ์หน่อย เล่นสิลูก เม เล่นทรายเป่าลมนี่ป๊าป๊าก็เติมลมยางให้แล้ว ตอนนี้น้องเมษาก็นั่งเล่นทรายอยู่สนุกใหญ่เลยอะตักไหนทำแม่พิมพ์สิทำรูปแม่พิมพ์โชว์หน่อยลูก เมษา อย่าตักเล่นครับทำรูปหน่อยสิลูกทำรูปรถปะทำ
โนมี
<laughs> ทำรูปรถหน่อยสิลูก ทำรูปรถสิทำเปล่าทำแม่พิมพ์หน่อยทำให้ดูสิตักทรายใส่แล้วตบตบตบ ตบตบแล้วบล็อกทำจะทำรูปรถนะครับ นี่ตอนนี้น้องเมษาจะทำรูปรถ นี่จะทำรูปรถตบตบไหนเทสิเทให้ดูสิรถสวยเปล่า เดี๋ยวป๊าป๊าเกลี่ยก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยวางลงรูปรถวางตรงนี้วางตรงนี้วางตรงนี้ลูก รูปรถวางตรงนี้ลูก วางดูนี่รูปรถของน้องเมษาว้าวรูปรถ
ไม่
เหมือนไหมเหมือนไหมเหมือนไหมดูชิเหมือนไหมเหมือนไหมดูชิเมษาทำรูปรถนี่ไม่เหมือน
ไม่มี
เอาเมษา bye bye หน่อยลูก
บ๊ายบาย
bye bye แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ